อาหารเช้านี้ครับทุกคนที่บ้านนากาสะลอง เป็นข้าวต้มหมูเห็ดหอมนะครับ แล้วก็นี่เป็นไก่ยี ไก่ยีก็คือเป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายไก่นะครับ หรือสาหร่ายน้ำจืด แล้วก็นี่เป็นของหวานนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำเต้าหู้ชาวเขานะครับ ยังไม่ได้ชิมรสชาติเลยทุกคน แล้วก็นี่คือเตา เตานี่ก็เป็นสาหร่ายน้ำจืดอย่างหนึ่งนะครับ เอามาปรุงรส แล้วเมื่อวานนี้เราก็ไปได้ตัวนี้มานะครับ เป็นอะโวคาโดพันแฮสนะทุกคน รสชาติหวานมันอร่อยมากครับ กับบรรยากาศบ้านๆนะครับ บ้านนากาสะลอง อยู่ที่อำเภอปัว เป็นที่พักแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ